พอดีกำลังหาซื้อจอคอมพิวเตอร์ก็ไปเจอตัวนี้มาครับ ดูแล้วก็โอเคครับ มีประกัน 3 ปีให้ด้วย วันนี้จะมารีวิวของใหญ่กันบ้างนะครับ ตัวนี้เลยครับ Xiaomi Monitor รุ่น A27i นะครับ หน้าจอขนาด 27 นิ้วครับ น่าจะเป็นของใหญ่ชิ้นแรกนะครับ ที่ซื้อมาใช้งานจริงจัง เลยขอรีวิวการใช้งานไปด้วยเลยนะครับจออันเก่าผมใช้ 22 นิ้วของ Philips กำลังมองหา 24 กับ 27 นะครับ 24 เนี่ยเคยใช้แล้วมันก็พอดีนะ แต่อยากได้ใหญ่กว่านี้นิด ก็เลยลองหา 27 ก็ไปเจอตัวนี้มาครับ ดูตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายไปซื้อเลย แต่ถ้าซื้อออนไลน์เนี่ยมันก็จะลดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าใครไม่รีบแนะนำซื้อออนไลน์จะดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคหน้าจอตัวนี้กันก่อนนะครับ Xiaomi Monitor A27i นะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาด 27 นิ้วนะครับ อัตราส่วน 16:9 เป็นแบบด้านนะครับ Anti Glare นะครับ แล้วก็ความบางของหน้าจอเนี่ยตรงส่วนบนนะครับ ส่วนนี้นะครับ 7.5 มิลลิเมตร แล้วก็ความละเอียดเนี่ยเป็น Full HD ครับ 1920 x 1080 ความลึกสีอยู่ที่ 8 บิตนะครับ panel ตัวนี้ใช้ IPS การมองของหน้าจอครับได้ 128 องศานะครับ ผมลองดูตรงข้างๆแล้วก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้เทาไม่ได้มืดอะไรก็ยังเห็นอยู่นะครับ ความสว่าง 250 นะครับ แล้วก็ sRGB 99% ก็คือเกือบร้อยละ Delta E น้อยกว่า 2 อันนี้ก็ถือว่าเอามาใช้งานได้นะครับ Contrast Ratio 1000 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็ Refresh Rate ตัวนี้ให้มา 100 Hz พอร์ตตัวนี้มี 3 พอร์ตนะครับ ก็จะมี 1 Display Port นะครับ แล้วก็พอร์ต HDMI 2.0 นะครับ แล้วก็พอร์ต DC in พอร์ตรูชาร์จไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีฟีเจอร์รองรับ HDR10 นะครับ แล้วก็ป้องกันแสงสีฟ้า Low Blue Light นะครับ ในส่วนนี้จะมีในการตั้งค่าของจอนะครับ ตัวนี้รับประกันศูนย์ 3 ปีนะครับ ก็ถือว่าหายห่วงนะครับผม อุปกรณ์ในกล่องตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อน ก็จะมีตัวจอนะครับ Xiaomi Monitor คือตัวนี้นะครับ แล้วก็มีฐานรับจอและขาตั้งจอคือตัวนี้นะครับอันนี้ตัวฐานเนาะสาย HDMI ยาว 1 เมตร อันนี้ผมใช้อยู่นะครับ เพราะว่ามันมีเหตุที่ต้องใช้ ปกติผมไม่ค่อยแกะพวกนี้ออกมาใช้เพราะว่าไม่มีอยู่แล้วเนาะ แต่เนี่ยคือจำเป็นต้องแกะนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะครับ แล้วก็มีน็อตสำหรับใช้ยึดขาจอกับฐานจอนะครับ 2 อันนะครับ ไขควงหัวแฉกกับหกเหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็มีแถมมาให้นะครับ คู่มือการประกอบการใช้งานเป็นภาษารัสเซียนะครับ ตรงด้านหน้านะเป็นภาษารัสเซีย แล้วก็มีอะแดปเตอร์หัวชาร์จมาให้นะครับ ก็จะไปได้เป็นสายไฟใหญ่ๆละนะครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์ใช้แทนนะครับ ตัวนี้นะครับ Xiaomi Monitor A27i นะครับ หน้าจอตัวนี้ผมดูว่ามันมีความเป็นมินิมอลดีนะครับ เห็นขาตั้งเล็กๆ ฐานแบนๆเนี่ยครับ ยังคิดอยู่ว่ามันจะรับน้ำหนักได้ยังไงอะไรเงี้ย แต่ลองประกอบดูแล้วตัวฐานรับเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเยอะเหมือนกันนะครับ รับได้สบายเลย ตอนประกอบนี้เราจะรู้เลยว่าแข็งแรงดีนะครับผม คือผมชอบจอแบบนี้ครับ คือจอเก่าที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็นแบบเดียวกันเลยของ Philips นะครับ ก็คือว่า มีแต่ขอบด้านล่างนะครับ ขอบด้านล่างตัวนี้นะครับ มีขอบด้านล่างแล้วก็อีสามมุมเนี่ยมันจะอยู่ในจอเลย ก็คือว่ามันจะไม่นูนมานะครับ มันจะนูนแค่ขอบๆนิดเดียวเอง เหมือนกันจอไว้เลย แต่คืนนี้มันจะเรียบไปกับจอเลยทำให้ขอบจอดูบางมากๆ มองภาพแล้วมันดูเต็มจอดีนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Xiaomi อยู่ด้านหน้าขอบจอด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้ามองตรงๆเนี่ยฝั่งซ้ายก็จะมี 3 พอร์ตนะครับ ก็มี Display Port แล้วก็พอร์ต HDMI แล้วก็พอร์ตสายไฟรูสายไฟนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Xiaomi ใหญ่ๆ อยู่ฝั่งด้านขวานะครับ แต่ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบนเรียบเลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงด้านบนเนี่ยครับ ความบางมันจะอยู่ที่ 7.5 มิลลิเมตรนะครับ มองด้านข้างเนี่ยมันจะดูบางมากๆ ถือว่าสวยมากเลย เรามาดูปุ่มตั้งค่าจอนะครับของตัวนี้ครับ Xiaomi Monitor A27i นะครับตำแหน่งของปุ่มมันจะเป็นแบบวงกลมนะครับอยู่ด้านหลังนะครับตามรูปเลย การปรับจะมี4ทิศทางนะครับก็เป็นบนล่างซ้ายขวา แล้วก็การเปิดปิดจอเนี่ยมันก็คือกดปุ่มค้างไว้นะครับถ้าเลื่อนซ้ายนี่ก็คือเลือก Input นะครับเลือก Input ตามนี้เลยก็จะมี HDMI หรือว่า Display Port นะครับให้เราเลือกนะครับแล้วก็เลื่อนขวาครับก็จะเป็นเมนูการตั้งค่าทั้งหมดของจอครับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นด้านบนจะเป็นการเพิ่มแสง เลื่อนลงด้านล่างก็จะเป็นการลดแสงนะครับมาพูดถึงเมนูนะครับตั้งค่าบนจอ Xiaomi Monitor A27i นะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นแต่ละเมนูนะครับว่ามีอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างนะครับอันแรกก็เป็น Picture Mode นะครับก็คือว่าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีแบบไหนที่มัน preset มาให้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ปรับความสว่างได้ ปรับค่า contrast ปรับอุณหภูมินะครับ ปรับแสง ปรับสี นะครับ ปรับความคมนะครับผม ก็จะปรับได้ผ่านเมนูนี้นะครับ เมนูที่2นะครับก็เป็นโหมด HDR นะครับ ก็เลือก auto ได้ก็คือว่าถ้ามันเจอคอนเทนต์ที่มันเป็น HDR นะครับ มันก็จะเปิดให้เรานะครับเช่นผมเปิด on นะครับ จะสว่างนะครับ ดูสว่างขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ถ้าเมนูที่ 3 คือ Input เลือกได้ว่าเราจะเลือกเป็นพอร์ต HDMI หรือว่าพอร์ต Display Port นะครับ ตัวนี้สามารถตั้งค่าผ่านปุ่มด้านหลังได้นะครับ โดยไม่ต้องเข้าเมนูนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่บอกไปแต่แรกนะครับ เมนู Setting ตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่าทั้งหมดของตัวเมนูนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นการ rotate นะครับ การหมุนนี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีความโปร่งใสนะครับของเมนู นี่ นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็มีภาษาตัวนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็มีหลาย ๆ ภาษาเลย แต่เสียดายที่มันไม่มีภาษาไทย แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนนะครับคำศัพท์มันก็ทั่ว ๆ ไป แล้วก็ System ก็คือว่าเป็นการตั้งค่าของจอเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็น Auto Switch Input ก็คือว่าถ้าเราเสียบสาย Display Port หรือว่าเสียบสาย HDMI ไปอะไรเงี้ย มันก็จะ detect Auto มาให้เราเลยเงี้ยครับ แล้วก็ปรับ ratio ของภาพเป็น Full Screen หรือว่าเป็นตามที่เราเลือกตั้งค่าใน PC หรือว่าในโน้ตบุ๊กนะครับ refresh rate เนี่ยมันจะบอกค่าของเรานะครับของ refresh rate อยู่แถวๆด้านบนนะครับอยู่แถวด้านบนเป็นเลขตัวเลขขึ้นมาเลยนะครับนี่ก็จะมี factory reset ก็คือว่า reset การตั้งค่าทั้งหมดของจอตัวนี้นะครับผม อันนี้จะเล่าในเรื่องการใช้งานส่วนตัวเทียบกับของเก่านะครับ ก็คือใช้ Philips ตัว 22 นิ้วอยู่นะครับ ได้มาก็แกะกล่องเลยต่อกับ MacBook Pro ที่ใช้งานอยู่นะครับ เสียบตอนแรกคือมันไม่ติดครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร ก็เลยลองเอาโน้ตบุ๊กมาเสียบโน้ตบุ๊กเก่านะครับ มาเสียบดูมันก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ หาสัญญาณไม่เจอ ก็แก้ไขอยู่นานครับ ก็ไม่ได้ ก็เลยลองใช้สาย HDMI นะครับที่มาจากกล่องที่เขาแถมมานะครับ เสียบปุ๊บจอก็ติดเลยนะครับ สายเก่าเนี่ยก็ใช้กับจอเก่าได้นะครับ อันนี้ก็ยังงงๆเหมือนกัน ถ้าใครซื้อมาก็แนะนำใช้สาย HDMI ตัวนี้จากกล่องได้เลยนะครับ การใช้งานผ่านจอตัวนี้มองครั้งแรกคือหน้าจอใหญ่นะครับ นี่ขนาดว่า 27 นิ้ว แต่คือผมใช้ 22 มานะครับ พอมันเจอ 27 เนี่ย มันก็จะดูออกว่ามันใหญ่มากๆนะครับ แต่ถ้าเป็น 32 นี่ก็คงใหญ่กว่านี้มากๆเลยจริงๆนะครับ ก็มีปรับตัวใช้งานบ้างครับ แต่ไม่มากเท่าไหร่ สัก 1-2 ชั่วโมงมันก็ชินตาแล้วครับ รู้สึกสีที่ตั้งค่าจากโรงงานเนี่ยมันสดมากๆ ปกติผมมีส่งรูปทางไลน์นะครับ พอเปิดในมือถือเนี่ยรู้สึกว่าสีมัน drop ลงเลยนะครับ ลงเล็กน้อยครับ ไม่ได้ลงเยอะนะครับ มือถือที่ใช้อยู่ก็คือ Xiaomi 13T Pro นะครับ ปรับสีจอแบบโหมดดั้งเดิม แต่เดี๋ยวก็ต้องมาปรับสีที่จออีกให้มันคล้ายๆกันนะครับ เวลาเราส่งงานเนี่ยมันจะดูเหมือนกัน ตัวนี้แนะนำสำหรับคนที่กำลังมองหามอนิเตอร์นะครับขนาดใหญ่สำหรับใช้งานทั่วไปนะครับ มีตัดต่อมีกราฟิกทั่วๆไปอะไรเงี้ยไม่ได้จริงจังต้องแบบว่าต้องส่งงานให้ลูกค้าที่สีต้องเป๊ะ ตัวนี้ถ้าเทียบกับมือถือเนี่ยมันก็จะเป็นสเปคแบบเริ่มต้นนะครับ ราคาประหยัดไม่ได้อีกสเปคอะไรมาก แต่ผมเอาความสวยมาก่อน เพราะว่าจอเก่าเนี่ยหน้าจอแบบด้วยกันแล้วคือเห็นแล้วมันใช่เลยอยากได้เลยอะไรเงี้ยครับเหมือนเหมาะกับใช้กับโรงแรมนะครับคาเฟ่ร้านกาแฟอะไรเพราะว่าไอ้ตัวจอเนี่ยมันบางมาก ถ้าเรามองด้านข้างหรือว่ามองตรงๆเนี่ยมันดูใหญ่แล้วก็ฐานมันเล็กมันไม่เทอะทะแต่ไม่ได้เหมาะกับสายเกมเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาสูงกว่านี้ บางทีของที่เราชอบเนี่ยสเปคอาจจะไม่สูงมากนะครับ แต่ถ้าเราใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรของชิ้นนั้นมันก็จะเหมาะกับเราครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ Xiaomi Monitor A27i นะครับ ราคาที่ผมซื้อมาหรือว่าราคาศูนย์เนี่ยราคาเต็ม 3,790 บาทนะครับ ตอนนี้มันจะมีขายที่ศูนย์ Xiaomi Shop กับร้านคอมพิวเตอร์เจ้าใหญ่ดังๆนะครับ ก็จะได้ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ใช้โค้ดหรือว่าดูลิงก์ที่ผมแนะนำตรงด้านล่างได้นะครับ ของแท้ประกันศูนย์ 3 ปีครับ แนะนำขอใบกำกับภาษีด้วยนะครับ เอามาเป็นหลักฐานในการรับประกันครับผม ยังไงฝากรีวิวหน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับ เจอกันรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบ P'Ai ฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยครับ